สวัสดีตอนเช้าครับ ก็มาดูสวนผักระเบียงหน้าห้องนอน วันนี้จะ บำรุงปุ๋ยด้วย น้ำปุ๋ยชีวภาพ ซึ่ง ภรรยาทำเอาขึ้นมาให้ เดี๋ยวจะบำรุงต้นมะนาว คะน้าชายา อ่อมแซบ ปากเป็ดญี่ปุ่น แล้วก็โหระพา ซึ่ง น้ำปุ๋ยชีวภาพนี้ก็ทำขึ้นมาเอง ก็ช่วย ทำให้ ผลผลิตของ ผัก พวกนี้ก็ ดีขึ้นแล้วก็ไม่มี สารเคมีด้วย เดี๋ยวจะเริ่มลง มือรดน้ำหมักชีวภาพนะครับ เริ่มที่ต้น มะนาวก่อน แล้วก็ปักเป็ดญี่ปุ่น อ่อมแซบ ปากเป็ดญี่ปุ่น อ่อมแซบ ครับ หมดเกลี้ยงเลย1 ขวด เมื่อคืนนี้ฝนตกก็ไม่ต้องรดน้ำมากก็ โชคดีประหยัดน้ำไปอีก1 วัน เดี๋ยว ฝากช่วยติดตามด้วยนะครับ ไอ้ ผัก ระเบียงหน้าบ้าน หน้าห้องนอน แค่นี้ครับ